สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
แม่ซื้อ ตามตำนาน แม่ซื้อเป็นภูต ผีหรือวิญญาณ ตามความเชื่อของคนสมัยก่อน ที่มีความเชื่อว่า เด็กที่เกิดมาทุกๆคน จะต้องมีแม่ซื้อคอยดูแล เพื่อไม่ให้เด็กเจ็บไข้ได้ป่วย และนอกจากป้องกันอันตรายต่างๆแล้ว ยังป้องกันผี หมายถึงการกันท่าผี กล่าวคือ ถ้าไม่มีแม่ซื้อแล้ว เด็กจะถูกผีแย่งไปเลี้ยง ก็คือการเสียชีวิตนั่นเอง แม่ซื้อยังแยกเป็น แม่ซื้อประจำวันเกิดของเด็กแต่ละคนอีกด้วย ประเพณี เมื่อทารกแรกเกิด มักจะถูกนำมาใส่กระด้งร่อน แล้วร้องว่า 3 วันลูกผี 4 วันลูกคน ลูกของใครมารับไปเน้อ ผู้รับจะรับว่า ลูกข้าเอง แล้วเอาเงิน 32 เบี้ยออกมาซื้อ เป็นการลวงผีว่าเด็กไม่ดี แม่ไม่รัก ให้คนอื่นเลี้ยง ดังนั้น ผีจึงไม่อยากได้ไปเลี้ยง จึงมีชีวิตรอดตามความเชื่อ ในสมัยก่อนจะมีการเขียนภาพแม่ซื้ออยู่ในผ้าขาว โดยเขียนเหมือนยัน แขวนไว้ที่เปลเด็ก และระบายสีตามอารมณ์ และสีเนื้อตามแม่ซื้อประจำวันนั้นๆ และด้านหลังผ้าขาวจะต้องลงภาพท้าวเวสสุวรรณ ทั้งหน้ายักษ์และหน้ามนุษย์ไว้ด้วย เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายต่างๆ ที่จะเกิดกับเด็ก ณ ศาลา หน้าพระมหาเจดีย์ ด้านทิศใต้ของวัดโพ ปรากฏจารึก และภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับแม่ซื้อ สถานที่แห่งนี้จึงมีชื่อเรียกขานกันทั่วไปว่า ศาลาแม่ซื้อ เรื่องแม่ซื้อเป็นความเชื่อของคนไทยสมัยโบราณ ยุคสมัยที่การแพทย์ยังไม่เจริญก้าวหน้าดังเช่นทุกวันนี้ ทารกแรกเกิดมักมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเสียชีวิตตั้งแต่เป็นทารก เป็นผลให้เกิดความเชื่อที่ว่า มนุษย์ที่เกิดมานั้น ผีปั้นรูปขึ้นก่อน แล้วจึงหาวิญญาณใส่เข้าไปในหุ่น เพื่อสิงเข้าสู่ครรภ์มารดา และเมื่อทารกตายแล้วตั้งแต่แรกคลอด ก็เป็นเพราะผีที่ปั้นหุ่นนั้นเห็นว่า ทารกนั้นงามชอบใจ อยากเอาไปเลี้ยง จึงทำให้เด็กตายในที่สุด ส่วนทารกที่ไม่ชอบก็ปล่อยให้มนุษย์เลี้ยงเอง ความเชื่อนี้เป็นผลทำให้เกิดพิธีกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้ผีนำทารกกลับคืนไป เช่น ลวงผีให้เข้าใจว่าทารกนั้นไม่น่ารัก โดยติว่าน่าเกลียดน่าชัง หรือเรียกชื่อว่าเหม็นเป็นต้น กับยังมีการให้ผู้อื่นรับซื้อเด็กไป เพื่อให้ผีเข้าใจว่าแม้แต่แม่ยังไม่รัก ไม่อยากได้ไว้ ผู้ที่ซื้อเด็กจึงมีชื่อเรียกว่า แม่ซื้อ แม่ซื้อเป็นคำเรียกเทวดา หรือผีที่เชื่อว่าอยู่ประจำตัวเด็กทารก ตั้งแต่แรกคลอดจากครรภ์มารดา ทำหน้าที่คอยดูแลปกปักรักษา ป้องกัน หลอกหลอน หรือเย้าแหย่ ตามแต่ลักษณะของแม่ซื้อที่อยู่กับเด็กทารกในวันทั้งเจ็ด นับแต่แรกคลอดออกจากครรภ์มารดาจนถึงอายุ 12 เดือนหรือ 1 ขวบ แม่ซื้อจึงจะไปจากเด็กนั้น แม่ซื้อทั้งเจ็ดมีที่สิงสถิตอยู่ในเมืองบนหรือเมืองสวรรค์ เมืองล่างหรือพื้นโลกหรือแผ่นดิน และกลางหนหรือระหว่างสวรรค์กับพื้นโลกหรือท่ามกลางอากาศคือท้องฟ้า ในคัมภีร์ปฐมจินดา ซึ่งเป็นคัมภีร์หนึ่งในกลุ่มตำราแพทย์แผนไทย กล่าวถึงแม่ซื้อความตอนหนึ่งว่า หากนำรกของเด็กทารกไปฝังไว้ยังที่อยู่ของแม่ซื้อ จะทำให้แม่ซื้อรักใคร่เอ็นดู ปกปักรักษา เล่นหยอกล้อด้วย หากไม่เช่นนั้น แม่ซื้อก็จะหลอกหลอนให้เด็กตกใจ ร้องไห้โยเย เจ็บไข้บ่อยๆ แม่ซื้อทั้งเจ็ดนี้ มีนาม รูปร่างลักษณะ และที่อยู่อาศัยแตกต่างกัน ดังนี้ แม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันอาทิตย์ ชื่อวิจิตรนาวัน รูปตัวเป็นคน ศีรษะเป็นราชสีห์ มีถิ่นอาศัยอยู่บนจอมปลวก ถ้าฝังรกเด็กไว้ที่จอมปลวกจึงจะดี แม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันจันทร์ ชื่อ วันนานงคลาน บางตำราว่า ชื่อ นางมันธนานงคลาน รูปตัวเป็นคน ศีรษะเป็นม้า มีถิ่นอาศัยอยู่ที่บ่อน้ำ หากฝังรกเด็กไว้ที่ริมบ่อน้ำจึงจะดี แม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันอังคาร ชื่อ นางยักษ์บริสุทธิ์ รูปตัวเป็นคน ศีรษะเป็นควาย มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ศาลเทพารักษ์ หากฝังรกเด็กไว้ใกล้ศาลเทพารักษ์จึงจะดี แม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันพุธ ชื่อนางสามนทัด บางตำราว่าชื่อ นางสมุทชาติ รูปตัวเป็นคน ศีรษะเป็นช้าง บางตำราว่าศีรษะเป็นวัว มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ต้นมหาโพธิ์ ถ้าฝังรกเด็กไว้ที่โคนต้นมหาโพธิ์จึงจะดี แม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันพฤหัสบดี ชื่อนางกาโลทุก รูปตัวเป็นคน ศีรษะเป็นกวาง มีถิ่นอาศัยอยู่ที่สระน้ำหรือบ่อน้ำใหญ่ ถ้าฝังรกเด็กไว้ที่ขอบสระน้ำจึงจะดี แม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันศุกร์ ชื่อนางยักษ์นงเยาว์ รูปตัวเป็นคน ศีรษะเป็นวัว มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ ถ้าฝังรกเด็กเอาไว้ที่โคนต้นไทรใหญ่จึงจะดี แม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันเสาร์ ชื่อนางเอกาไล รูปตัวเป็นคน ศีรษะเป็นเสือ มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ศาลพระภูมิ ถ้าฝังรกเด็กไว้ใกล้ศาลพระภูมิจึงจะดี นอกจากนี้คำว่าแม่ซื้อยังเป็นชื่อโรคที่เกิดแก่ทารกตั้งแต่แรกคลอดจากครรภ์มารดา จนถึงอายุได้ 12 เดือน ลักษณะอาการของโรคแม่ซื้อมีชื่อเรียกและอาการของโรคแตกต่างกัน 4 ประการ คือ ปักสีหรือปีศาจ อาการของโรคเกิดเป็นพิษจับไข้ แล้วมีเวลาส่าง จำแนกได้ 4 ชนิด คือ นนทปักสี ไข่จับเวลาเช้า ส่างเวลาค่ำ กาลปักสี ไข่จับเวลาค่ำ ส่างเวลาเช้ามืด อสุนนทปักสี ไข่จับเวลาเที่ยงวัน ส่างเวลาเที่ยงคืน เทพปักสี ไข่จับเวลาเย็น ส่างเวลาเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ลำบองลาหู อาการของโรคมีลักษณะแตกต่างกันตามอายุของเด็ก กำหนดตั้งแต่เด็กมีอายุได้ 1 เดือนจนถึง 12 เดือน อาการโรคมีต่างๆกันดังนี้ ลำบองลาหู เกิดเมื่ออายุได้ 1 เดือน อาการเมื่อแรกจับ มีผื่นขึ้น ทั้งผื่นนั้น พิษของเม็ดผื่นนั้นทำให้เจ็บไปทุกขุมขน ขนชูชัน นอนสะดุ้ง ร้องไห้หาน้ำตาไม่ได้ เป็นต้น ลำบองลาหู เกิดเมื่ออายุได้ 2 เดือน อาการเมื่อแรกจับ ทำให้เจ็บคอ อาปากร้อง กลืนอาหารไม่ได้ เป็นต้น ลำบองลาหู เกิดเมื่ออายุได้ 3 เดือน อาการเมื่อแรกจับ ทำให้ท้องขึ้น ท้องพองเหลือกำหนด อึดอัด หายใจไม่สะดวก ร้องไห้ดิ้นรนอยู่ดังจะขาดใจ เป็นต้น ลำบองลาหู เกิดเมื่ออายุได้ 4 เดือน อาการเมื่อแรกจับ ในตาจะเหลือง ให้กำมือเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้ แข็งกระด้างเกร็งไปทั้งตัว เป็นต้น ลำบองลาหู เกิดเมื่ออายุได้ 5 เดือน อาการเมื่อแรกจับ มีไข้ ตัวร้อน ท้องขึ้น ท้องพอง เป็นต้น ลำบองลาหู เกิดเมื่ออายุได้ 6 เดือน อาการเมื่อแรกจับ มือเท้าเย็น ท้องขึ้น ตาเหลือง หลังแข็ง เป็นต้น ลำบองลาหูเกิดเมื่ออายุได้7 เดือน อาการเมื่อแรกจับจะบิดตัว ในตาเหลือกขึ้นบน มือกำเท้างอเป็นต้น ลำบองลาหูเกิดเมื่ออายุได้8 เดือน อาการเมื่อแรกจับมีไข้ปากเปื่อยยิงฟันเป็นนิดเบื่ออาหารเป็นต้น ลำบองลาหูเกิดเมื่ออายุได้9 เดือน อาการเมื่อแรกจับ หนาวสะท้านหดมือหดเท้าเป็นต้น ลำบองลาหูเกิดเมื่ออายุได้10 เดือน อาการเมื่อแรกจับ มีไข้ตัวร้อนจัดนอนสะดุ้งผวาร้องไห้ไม่หยุดเป็นต้น ลำบองลาหูเกิดเมื่ออายุได้11 เดือน อาการเมื่อแรกจับ มีไข้ตัวร้อน มีเม็ดพิษขึ้นที่ราวนม และรักแร้ ทำให้ร้องไห้ดิ้นรนกางแขนอ้ารักแร้อยู่ตลอดเวลาเป็นต้น ลำบองลาหูเกิดเมื่ออายุได้12 เดือน อาการเมื่อแรกจับ เป็นไข้ชักตัวเย็นเป็นเหน็บร้องไห้ไม่ออกหมดสติเป็นต้น อัคคมุขี อาการของโรคเกิดพิษไข้ตัวร้อนท้องขึ้นอาเจียนชักมือกำเท้างอเป็นต้น สะพั่นหรือตะพั่นอาการของโรคเกิดพิษไข้ตัวเย็นจัดท้องขึ้นชักมือกำเท้างอเป็นต้น ความรู้ความเชื่อเรื่องแม่ซื้อ ล้วนเป็นภูมิปัญญาของบรรพชนไทยในอดีตที่ได้จรรโลงสร้างสรรค์ให้แก่อนุชนคนรุ่นหลัง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องแม่ซื้อ
ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ